ยินดีต้อนรับสู่ช่องของผม Thai Auto Field วันนี้ผมมาจะพาคุณเข้าสู่โลกของความแกร่ง ดุดันและจิตวิญญาณสายลุยตัวจริงด้วยการรีวิว 2026 ไทร่รุ่ง TR Transformer II สีดำด้านสุดโหดรถที่ออกแบบมาสำหรับคนที่ไม่ได้แค่ขับ แต่ต้องการครอบครองทุกเส้นทางที่ตัวเองเลือกไป ตั้งแต่วินาทีแรกที่คุณเห็นรถคันนี้ คุณจะรู้สึกถึงความมีตัวตนที่โดดเด่นทันที ผิวด้านสีดำทั้งคันดูดแสงราวกับนักรบล่องหน ทำให้ Transformer II มีบุคลิกที่แข็งแรงและดุดันแบบที่ไม่ต้องส่งเสียงดัง แต่ทำให้ทุกสายตาต้องมองตามทุกรายละเอียดทุกเส้นสันทุกชิ้นส่วนของตัวถังถูกออกแบบให้สะท้อนถึงความแข็งแรงพร้อมลุย ด้านหน้ามาพร้อมกระจังทรงเหลี่ยมขนาดใหญ่ขอบเสริมความแข็งแรง ไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบเหมือนดวงตาของนักล่าที่พร้อมฝ่าฝุ่น หมอกหรือความมืดได้ตลอดเวลากันชนหน้าถูกออกแบบให้พร้อมชนพร้อมลุยมาพร้อมจุดติดตั้งวิน และแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถแบบ Heavy Duty ที่สื่อให้เห็นว่านี่คือรถที่คุณพาไปได้ทุกที่โดยไม่ต้องกลัวว่าจะพังง่ายๆ มองจากด้านข้างความสูงใต้ท้องรถเป็นสิ่งที่สังเกตได้ทันที ความสูงนี้ช่วยให้ TR Transformer II ไต่ก้อนหินลุยถนนดินหรือผ่านเส้นทางขรุขระได้อย่างมั่นใจ ยาง All Terrain เส้นใหญ่จับคู่กับล้อดำสนิทให้แรงยึดเกาะที่ยอดเยี่ยม ซุ้มล้อทรงเหลี่ยมทำให้รถดูดุดันและยังช่วยเน้นย้ำว่ามันถูกสร้างมาเพื่อใช้งานจริงไม่ใช่แค่ความเท่ เส้นสายตัวถังทรงกล่องให้ feel เหมือนยานพาหนะระดับทหาร และผิวดำด้านยิ่งเพิ่มความเท่แบบสายลับเต็มขั้น ด้านท้ายยังคงความแข็งแรงด้วยไฟท้าย LED แนวตั้งประตูท้ายทรงเหลี่ยมและกันชนหลังเสริมความทนทานพร้อมรองรับสัมภาระขนของหรืออุปกรณ์เสริมที่ต้องใช้ในการผจญภัยของคุณ แต่รถคันนี้ไม่ได้เด่นแค่ภายนอกเท่านั้น มันถูกสร้างมาเพื่อประสิทธิภาพการใช้งานจริง ใต้ฝากระโปรงเป็นเครื่องยนต์ดีเซลกำลังสูง ให้แรงบิดที่สายลุยต้องการอัตราเร่งให้ความรู้สึกมั่นคงและมีกำลังเหลือเฟือสำหรับการไต่ทางชันหรือบรรทุกหนัก ระบบขับเคลื่อน 4x4 ที่อัปเกรดใหม่ตอบสนองดีมากการเข้าโหมดต่างๆ นุ่มนวลและแม่นยำควบคุมแรงยึดเกาะได้ดีทำให้คุณรู้สึกคุมรถได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะเจอเส้นทางแบบไหน ทั้งโคลนหินทรายหรือทางลื่นรถจะกระจายกำลังอย่างชาญฉลาดเพื่อให้คุณผ่านได้ทุกสถานการณ์ ช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่ให้รองรับทั้งความนุ่มนวลและความแกร่ง ดูดซับหลุมบ่อหรือแรงสั่นสะเทือนได้ดีเยี่ยม เสียงเครื่องยนต์ในห้องโดยสารถูกควบคุมไว้ให้รู้สึกถึงพลังโดยไม่รบกวนการเดินทางไกล พวงมาลัยให้ความรู้สึกมั่นคงและคมกริบ เบรกก็ทำได้ดีแม้ในสภาพที่ต้องหยุดรถขนาดใหญ่พร้อมน้ำหนักบรรทุกก็ยังมั่นใจได้ เมื่อพูดถึงความปลอดภัยไทร่รุ่งก็จัดเต็มเช่นกันโครงสร้างตัวถังเหล็กเสริมความแข็งแรงพร้อมรับแรงกระแทกโดยไม่บดบังพื้นที่ในห้องโดยสาร ถุงลมนิรภัยจัดวางในตำแหน่งสำคัญ ระบบเบรก ABS พร้อม EBD ทำงานดีทั้งบนทางเรียบและทางขรุขระ ระบบควบคุมเสถียรภาพช่วยลดโอกาสพลิกคว่ำ ส่วนระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางชันก็ช่วยให้คุณลงเขาได้อย่างมั่นคงและปลอดภัยมากขึ้น กล้องรอบคัน 360 องศาช่วยให้การจอดรถคันใหญ่ ๆ แบบนี้ง่ายขึ้นรวมถึงระบบเตือนจุดอับสายตาที่ช่วยเพิ่มมุมมองในการขับขี่ตอนถนนแน่นๆ ตอนกลางคืนชุดไฟเลดที่สว่างและส่องได้ไกลช่วยให้คุณเห็นเส้นทางได้ชัดเจนมากขึ้น เพิ่มความปลอดภัยและความมั่นใจในการขับลุยในความมืด จุดเด่นที่ทำให้ TR Transformer II แตกต่างจากคู่แข่งคือดีไซน์ที่ดุดันและมีเอกลักษณ์ เหมือนยานพาหนะทางทหารที่ทั้งหล่อและใช้งานได้จริง อีกจุดที่เหนือกว่าคือการออกแบบและวิศวกรรมที่เหมาะกับสภาพเส้นทางในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม่ว่าจะถนนลูกรังป่าเขาหรือในเมืองระบบต่างๆ ถูกสร้างมาให้ทนและใช้งานได้ยาวนาน การจัดสรรพื้นที่ภายในแบบ modular ก็เป็นอีกหนึ่งจุดขาย คุณสามารถจัดที่นั่งพื้นที่เก็บของหรืออุปกรณ์เสริมแบบต่างๆ ให้เหมาะกับการใช้งานจริงได้ไม่ว่าจะใช้สำหรับครอบครัวเดินทางไกลปีนเขางานกู้ภัย หรือแต่งแบบโอเวอร์แลนดิ้งงอก็ทำได้หมด อีกทั้งค่าซ่อมบำรุงยังถูกกว่า SUV นำเข้าทำให้คุ้มค่าในระยะยาวถ้าคุณอยากโดดเด่นไม่เหมือนใคร สีดำด้านแบบนี้ยิ่งทำให้รถดูพรีเมียมและแตกต่างแบบชัดเจน สำหรับราคา 2026 ไทร่รุ่ง TR Transformer II ถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสมรรถนะและดีไซน์ โดยราคาจะอยู่ในกลุ่มที่แข่งขันได้กับรถออฟโรดระดับกลางถึงระดับสูง คุณได้รับทั้งระบบ 4x4 ที่แข็งแกร่งอุปกรณ์ความปลอดภัยทันสมัยภายในปรับแต่งได้ตามต้องการอุปกรณ์ภายนอกแบบ Heavy Duty และดีไซน์ที่โดดเด่นเหนือใคร เมื่อมองรวมๆแล้วถือว่าให้ความคุ้มค่ามากทั้งสำหรับสายลุยและคนที่ต้องการรถใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน สรุปแล้ว 2026 ไทร่รุ่ง TR Transformer II สีดำด้าน คือรถที่ไม่ได้เป็นเพียง SUV แต่เป็นสัญลักษณ์ของความแกร่งอิสระและการผจญภัยเหมาะสำหรับคนที่อยากออกไปสำรวจโลกโดยไม่มีข้อจำกัด ไม่ว่าจะป่าเขาทะเลทรายหรือถนนในเมืองมันพร้อมลุยทุกเส้นทางด้วยความมั่นใจ เป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างดีไซน์ดุดัน สมรรถนะเชื่อถือได้เทคโนโลยีความปลอดภัยและการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน หากคุณกำลังมองหารถที่ให้ความตื่นเต้นทุกครั้งที่ขับ พร้อมภาพลักษณ์ที่โดดเด่นไม่ซ้ำใคร นี่อาจเป็นรถที่ใช่สำหรับคุณขอบคุณที่รับชมช่อง Thai Auto Field ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์รถใหม่ๆที่น่าสนใจครับ